สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูหนุ่งหนิงอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมแสนสนุกกับคุณครูหนุ่งหนิงค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยสัตว์น่ารัก แล้ววันนี้คุณหนุ่งหนิงจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันค่ะ เอ๊ะมีเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า สัตว์ที่เด็กๆเคยเห็นในชีวิตประจำวันนั้น เขามีที่อยู่อาศัยอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย สัตว์ที่เด็กๆเคยเห็นในชีวิตประจำวัน มีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไป วันนี้คุณหนุ่งหนิงก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูภาพที่หนึ่งที่คุณหนุ่งหนิงนำมาฝากวันนี้ เป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพของ ไร่หรือฟาร์มแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ และใช้ชีวิตในการหากินอยู่บนบก หรืออยู่พื้นดิน เราจะเรียกสัตว์ชนิดนั้นว่าสัตว์บกค่ะ สถานที่ที่สองที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เช่นเดียวกัน แอนแอนที่ไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ ที่สระน้ำหรือใต้น้ำก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มากมายหลายชนิด สัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้น้ำเราจะเรียกสัตว์ชนิดนั้นว่า สัตว์น้ำค่ะ แล้ววันนี้คุณหนุ่งหนิงก็มีสัตว์มาฝากเด็กๆมากมายเลย เพื่อที่จะให้เด็กๆช่วยกันพาพี่สัตว์เหล่านั้นกลับที่บ้านค่ะ กลับไปอยู่ที่บ้านของสัตว์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับก่อนนะคะว่าวันนี้คุณหนุ่งหนิงพาพี่สัตว์มาพบเด็กๆกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ วันนี้คุณหนุ่งหนิงพาพี่สัตว์มาทักทายเด็กๆทั้งหมดกี่ตัวคะ 10 ตัวเลย เอ๊ะ แล้วพี่สัตว์ทั้ง 10 ตัว ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะไปอยู่ที่บ้านหลังไหนดี จะไปอยู่บนบก หรือจะอยู่ที่น้ำดี เด็กๆมาช่วยกันพาพี่สัตว์กลับไปที่อยู่อาศัย กลับไปที่บ้านของเขากันนะคะ เริ่มกันเลยไหมคะ สัตว์ตัวที่หนึ่งที่คุณหนุ่งหนิงอยากให้เด็กๆช่วยพาเขากลับบ้านก็คือ พี่กุ๊กไก่นั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าพี่กุ๊กไก่เขาอาศัยอยู่บนบก หรือ ที่น้ำคะ ส่วนมากเด็กๆจะเห็นว่าเวลาที่พี่กุ๊กไก่ ออกหากิน จะออกไป คุ้ยเขี่ยหาอาหารบนพื้นดิน เพราะฉะนั้นพี่กุ๊กไก่ จึงอาศัยอยู่ที่บกหรือพื้นดิน เราจึงเรียกได้ว่าสัตว์บกนั่นเองค่ะ พี่กุ๊กไก่ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ต่อไปสัตว์ตัวที่สองก็คือ แอนแอนแอน คืออะไรเอ่ย พี่ปอปานั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆจ๋า พี่ปอปาเขาอาศัยอยู่บนบก หรือเขาอาศัยอยู่ที่ใต้น้ำกันนะ เด็กๆช่วยคุณหนุ่งหนิงหาบ้านให้พี่ปอปาหน่อยค่ะ ไหนตอบกันมาเลย อยู่ที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ พี่ปอปาเป็นสัตว์น้ำอาศัยอยู่ ที่ ริมสระน้ำที่บ่อน้ำหรือจะอยู่ใต้ทะเล แม่น้ำสระน้ำก็เป็นที่อยู่อาศัยของพี่ปอปาค่ะ สัตว์ชนิดต่อไป เป็นสัตว์เลี้ยง คุณหนุ่งหนิงจะให้เด็กๆลองทายดูก่อน เป็นสัตว์เลี้ยงที่หลายบ้านเลย อาจจะเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้ไว้อยู่ เขาจะส่งเสียงร้องว่าเมียว เมียว ไหนเด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย สัตว์ชนิดนี้เขาเรียกว่า อะไรคะ เก่งมากค่ะ พี่แมวเหมียวนั่นเอง เอ๊ะ พี่แมวเหมียวอาศัยอยู่ ใต้น้ำ หรือบนบกคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ พี่แมวเหมียวอาศัยอยู่ที่พื้นดิน บนบก เราจึงเรียกว่าสัตว์บกค่ะ ต่อไป คือ คุณปูนั่นเอง เอ๊ะคุณปูเขาอาศัยอยู่ บนบกหรือใต้น้ำ เป็นส่วนมากนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะ คุณปูอาศัยอยู่ ที่น้ำ เราจึงเรียกว่า สัตว์น้ำนั่นเองค่ะ ต่อไป เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน เด็กๆหลายบ้านเลย แอบเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้ไว้ที่บ้าน คุณหนุ่งหนิงให้ทายว่าเขาเป็นสัตว์ที่มีสี่ขา แล้วเขาก็จะชอบส่งเสียงว่า บ๊อกบ๊อก หุ่งหุ่ง สัตว์ชนิดนั้นก็คือ เก่งมากค่ะ สัตว์ชนิดนั้นก็คือ คุณสุนัขนั่นเอง เอ๊ะคุณสุนัขเขาจะกลับไป ที่อยู่อาศัยของเขาถูกไหมนะ เขาเป็น สัตว์น้ำใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่ไหมเอ่ย โอ้โอไม่ใช่ค่ะ คุณสุนัขเขาเป็น สัตว์ บกนั่นเอง เพราะว่าอาศัยอยู่ที่พื้นดินอยู่ที่บนบก และบางบ้านนะคะก็จะสร้าง คอกเล็กๆ ให้คุณสุนัขได้อยู่อาศัยหรือเข้าไปหลบฝนนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปก็คือ แอนแอน คุณปลาหมึก เอ๊ะแล้วคุณปลาหมึกเด็กๆคิดว่าจะพาคุณปลาหมึกไปอาศัยอยู่บนบกหรือใต้น้ำดีคะ ไหนลองดูสิ ใช่อาศัยอยู่บนบกหรือเปล่า อ๋อ มีเด็กๆจากทางบ้านส่งเสียงมาบอกว่าคุณปลาหมึกอาศัยอยู่ที่น้ำ เป็นสัตว์น้ำนั่นเอง ต่อไปเลย แอนแอนแอน คุณหมูอุดอุดคุณหมูอุดอุดไหนเด็กๆที่อยู่ที่บ้านลองส่งเสียงคุณหมูสิคะ โอ้โห ได้ยินดังขึ้นมาเลยคุณหมูอุดอุด คุณหมูอุดอุดเป็นสัตว์สี่ขา เอ๊ะคุณหมูอุดอุดเขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นคุณหมูอุดอุดอยู่ที่ไหนบ้างลูก บางคนบอกว่าเคยเห็นอยู่ที่คอ บางคนบอกว่าหนูไปนาค่ะ หนูเคยเห็นอยู่ที่นา เอ๊ะที่คอที่นาของเด็กๆ อยู่บนบกหรืออยู่ที่ใต้น้ำคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่บนบก เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยของคุณหมูก็คือ บนบกนั่นเอง ต่อไป ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เด็กๆกำลังจะพาพี่สัตว์กลับไปที่บ้าน เกือบจะครบทุกตัวแล้ว ตอนนี้ถึงตัวที่ 8 แล้วนะคะ คุณนี้ก็คือ คุณกุ้งนั่นเอง คุณกุ้งเนี่ย บางคนก็สามารถเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยง หรือบางคนก็สามารถ กุ้งมีหลายชนิด ก็สามารถนำมาทานเป็นอาหาร บางชนิดบางสายพันธุ์ก็สามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นได้ค่ะ คุณกุ้งเขาอาศัยอยู่ที่ ใต้น้ำนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เหลือสัตว์อีก2ตัว ที่รอให้เด็กๆพากลับไปที่บ้าน 2ตัวสุดท้ายก็คือ พี่สิงโตเจ้าป่า อาศัยอยู่ในป่า และอยู่ที่พื้นดิน หรือบนบกนั่นเองค่ะ และสัตว์ตัวสุดท้ายที่คุณหนุ่งหนิงอยากให้เด็กๆที่อยู่ทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ พาพี่สัตว์ตัวเนี้ยกลับไปที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว เพื่อนๆกลับไปอยู่ที่บ้านหมดแล้ว สัตว์ตัวนี้ก็คือ คุณวัว มอมอนั่นเอง คุณวัวมอมอเขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆเคยเห็นคุณวัวอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างลูก อยู่ที่ฟาร์ม อยู่ที่นา อยู่ที่ไร่ อยู่ที่สวน แสดงว่าฟาร์ม ไร่ นา สวน ก็คืออยู่บน บกนั่นเอง แสดงว่าคุณวัวเป็นสัตว์บก อาศัยอยู่ที่ บกนั่นเอง ครบทั้งหมดแล้วทั้ง10ตัว เด็กๆก็ได้พาพี่สัตว์ทั้ง10ตัวนะคะ กลับไปที่บ้านและที่อยู่อาศัยของเขาเรียบร้อยแล้ว มีอยู่บนบก เราเรียกว่าสัตว์บก อาศัยอยู่ในน้ำ ใต้น้ำ เราเรียกว่าสัตว์น้ำ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลย ช่วยคุณครูหนุ่งหนิงพาพี่สัตว์กลับบ้านครบทั้ง10ตัว และเด็กๆอย่าลืมไปสังเกตสัตว์ที่อยู่รอบๆบ้านของเด็กๆนะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง และแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเด็กๆคนไหนลองไปสังเกตดูแล้วก็อาจจะถ่ายภาพหรือเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆที่ห้องฟังได้นะคะว่าสัตว์ที่เด็กๆสังเกตเห็นอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กับกิจกรรมเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้คุณหนุ่งหนิงฝากให้เด็กๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย